นมัสการหลวงพี่นะคะแล้วก็สวัสดีผู้ฟังทุกท่านด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพัฒ ได้ค่ะหลวงพี่ สบายดีค่ะเช้านี้ใหม่ก็อยู่ที่เขาใหญ่นะคะมาร่วมคอร์ส ตัว The Secret of Self Love นะคะร่วมกันกับทางหลวงพี่ด้วยเหมือนกันอากาศดีแล้วก็เนื้อหาดีได้ประสบการณ์ดีๆตั้งแต่เมื่อคืนเลยค่ะ อ๋อใช่ค่ะขออภัยค่ะ <laughs> ผิดชื่อหลักสูตรนะคะ
เสียงออกไหมครับ เสียงน่าจะออกแล้วนะ เสียงออกไหมครับ ออกแล้วเนาะ ทาง IG Facebook ทดสอบ ทดสอบ โอเคครับ มา ขออภัยที่เสียงไม่ออกครับ ขออภัย <laughs> มันเป็น setting นะฮะ เป็น setting ของเสียงที่บางทีมันก็ เผลอกันได้ โอเคครับ แต่ตอนนี้คิดว่าทุกอย่างน่าจะลงตัวแล้ว ก็เจริญพรทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทาง TikTok มีปัญหาเนาะ วันนี้เรามาคุยในหัวข้อหลักกันครับ หัวข้อหลักของเขาพูดถึงว่าการเปรียบเทียบเป็นพิษในใจ ช่วงนี้หลวงพี่เห็นสถานการณ์ที่ใช้คำว่าไงดีนะ คนเราอ่ะ เวลามีคนดี คนได้ดี คนไม่ได้ดี คนสำเร็จ คนล้มเหลว มันจะมีการเปรียบเทียบค่อนข้างเยอะ ก็รู้สึกว่าวันนี้อยากคุยเรื่องนี้สักนิดนึงแล้วกันครับ เวลาคนเราเปรียบเทียบอ่ะ มันค่อนข้างเป็นพิษในใจ คือเราเปรียบเทียบเป็นยังไงเนาะ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับคลื่นที่มันเกิดขึ้นในใจที่เราควรรู้ทันนะ เรานึกถึงครับ ว่าหลวงพี่อยากเปรียบเปรยอย่างนี้เขาบอกว่าการกระทำของเราที่เราทำออกไป ทุกสิ่งที่เราคิดอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะ ที่เราคิดว่าเขาเก่งกว่าจังเลย เขาเป็นอย่างนั้นจังเลย เขาดีจังเลย ทำไมฉันไม่ได้อย่างเขาบ้างอะไรเงี้ย อิจฉาเขา หรือเรารู้สึกเราเปรียบเทียบด้อยค่า จริงๆแล้ว และเราบางทีเราก็อาจจะเผลอคิดหนักกว่าเดิมว่า แล้วเขาจะด้อยค่าเราไหม แล้วเขาอะโอเคกับเราไหม เขาเปรียบเทียบกับเราไหม เขาแฮปปี้ เขารักเราไหมนะ วันนี้เราเปรียบเทียบคนอื่น เราก็จะคิดถึงคนอื่นอาจจะอิจฉาแข่งกับเราอะไรเงี้ย เขาเปรียบเทียบเงี้ยฮะ ใน metaphor ที่เราพอจะนึกภาพกันออก คือจะบอกว่า ธรรมชาติมนุษย์ครับ ธรรมชาติมนุษย์ เรามักชอบ เรามักชอบมองคนอื่นเพื่อแย่งชิงการได้ชัยชนะ ทั้งที่จริงๆแล้วทั้งหมดเป็นเพียงกระจกสะท้อนใจเรา เรามองคนอื่นและแย่งชิงชัยชนะ ธรรมชาตินั้นเราชอบมองคนอื่นแล้วก็แย่งชิงชัยชนะครับ ทำไมถึงทำอย่างนั้นฮะ เพราะเรารู้สึกว่าถ้าด้อยกว่า มันจะไม่รอด ทำไมมนุษย์ถึงคิดแบบนี้รู้ไหม จริงเหรอหลวงพี่ ถ้าด้อยกว่ามันไม่รอดเหรอ จะบอกว่าเราอาจจะไม่คิดอย่างนั้น แต่สมองเราลึกๆมันมีความรู้สึกฮะ มันมีสัญชาตญาณของความตอนที่เราเป็นเด็กติดมาอยู่ว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่อีกคนไม่สนใจ ฉันไม่ถูกสนใจ มันแปลว่าฉันมีสิทธิ์เหมือนกันฮะ ที่จะ ไม่รอด ฉันมีสิทธิ์เหมือนกันครับ ที่จะ ถูกคน ถูกทอดทิ้ง และนั่นมันก็หมายความว่าฉันมีสิทธิ์เหมือนกันที่จะไม่มีอาหารกิน ฉันมนุษย์แต่ละคนจึงแสวงหาว่า ความเป็นพรายความเป็นบางคนแสวงหาการรอดด้วยกันต้องทำให้คนสนใจบางคนแสวงหาการรอดด้วยกันต้องเป็นจ่าฝูงต้องชัยชนะเช่นมนุษย์ลึกๆครับมันมีสัญชาตญาณของการเปรียบเทียบตัวเองว่าฉันยังถูกสนใจคนอื่นยังโอเคกับฉันอยู่ไหมเพื่อการรอดที่ติดตัวมาตั้งแต่เด็กและเด็กทุกคนก็เป็น ฉะนั้น ที่มนุษย์แต่ละคนนะครับ มีสัญชาตญาณเหล่านี้ ที่มนุษย์แต่ละคน มีสัญชาตญาณ มีอารมณ์ มีความรู้สึกเหล่านี้มันก็เพื่อปกป้องเรา เพื่อ เกื้อกูล ตัวเรา เพื่อทำให้เรา สามารถมีชีวิตรอดได้ แต่การมีชีวิตรอดเหล่านี้เนี่ย มันเกิดจากความไม่รู้ ไม่รู้จริงๆว่าจะรอดยังไงถ้าคนอื่นไม่สนใจ แต่จริงๆแล้ว พอเราโตขึ้นมา เราเริ่มมีสติสัมปชัญญะซึ่งสติสัมปชัญญะหรือโตขึ้นเนี่ยไม่ได้ขึ้นกับอายุแต่ขึ้นกับปัญญา และการเติบโตบางคนอย่างพระพุทธเจ้าอ่ะท่านโตเลยตั้งแต่เด็กท่านรู้ตัวอยู่แล้ว ก็จะเป็นอารมณ์หนึ่งความกลัวความกังวลก็ไม่เกิด ฉะนั้นแล้ว นะครับ การเปรียบเทียบเป็นการทำลาย อารมณ์ทำลายทุกเรื่องทำลายศรัทธาทำลายศรัทธาในชีวิตของเราอย่างเงียบๆบ่อยครั้งมันเป็นแรงบันดาลใจเพราะเรามีภาพในฝันแล้วเราก็เปรียบเทียบเพราะต้องการจะเติบโตแต่บ่อยครั้งมันไม่ใช่แรงบันดาลใจ มันเป็นเพียง ภาพสะท้อนในใจที่เรายังไม่เคยยอมรับในสิ่งที่เราเป็น ฉะนั้นจริงๆแล้วอะครับ บุคคลผู้เปรียบตนกับผู้อื่นย่อมตกอยู่ในความริษยา เพราะเมื่อเปรียบเทียบกับคนอื่น หนึ่งเลยคือ เราย่อมรู้สึกดี ว่ามีสิทธิ์ที่จะ เหนือกว่าเขา เราย่อมรู้สึกดีว่าเหนือกว่าก็จะกลายเป็นความอะไรฮะ เป็นความถือตัว ย่อมรู้สึกดีว่าเป็นคนที่ด้อยกว่า ก็ย่อมกลายเป็นความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ เมื่อถือตัวก็จะคอยเปรียบเทียบเพื่อยกหางตัวเองเรื่อยไป ใช้เวลาเปรียบเทียบบ่อยๆ มันจึงเป็นพิษต่อจิต มันทำให้หลงบ้าง มันทำให้เผลอบ้าง และสุดท้ายครับ มันทำให้เราไม่โฟกัสเส้นทางหรือที่ทางของตัวเอง ทุกครั้งที่อิจฉาให้จับดีแล้วขอบคุณ ขอบคุณที่เขาเข้ามาเพื่อทำให้เราได้อะไร ได้เรียนรู้ว่ามีเรื่องดีกว่านี้ มีคนดีกว่านี้ มีของดีกว่านี้ ที่เรายังไม่รู้จัก มีเรื่องดีกว่านี้ มีสิ่งดีกว่านี้ มีของดีกว่านี้ ที่เรายังไม่รู้จัก ฉะนั้น เราก็จะได้เข้าใจครับว่า เราจะได้เข้าใจครับว่า สิ่ง เรื่องราวต่างๆ มันเป็นเพียงเหตุการณ์ที่เข้ามาให้เราเรียนรู้ ไม่ใช่หน้าที่เราที่ต้องมานั่งกังวล หรือพยายามไปเอาชนะคนอื่น เราได้เรียนรู้อะไรจากคนอื่น เราได้ขอบคุณอะไรเขา เราได้เข้าใจอะไรเขา ฉะนั้นหลวงพี่คิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญนะ ฉะนั้นหลวงพี่อยากให้พวกเราได้ฝึกเห็นคนอื่นเป็นเครื่องเรียนรู้ให้เราเติบโต อยากเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนะครับ ฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะ เอาละครับ โอเค อ่ะมีใครมีคำถามอะไรไหม มีใคร มีเรื่องอะไรอยากแชร์อยากแบ่งปันไหมสำหรับเช้านี้ครับ และฟังแล้วได้อะไรไปบ้าง ไม่เคยเปรียบเทียบคนอื่นเลย มีแต่คนอื่นเอาเราไปเปรียบเทียบ ว่าเราด้อยกว่า ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เขาเปรียบเทียบมันก็มุมของเขา เขาอยากได้ก็ให้มันเขาไป หน้าที่ของเราคือ เรา เจอคนอื่นเปรียบเทียบแล้วเราสามารถวางใจยังไงให้ดีได้ ที่ไม่โกรธไม่เกลียด ไม่ต้องพยายามเอาชนะค้าคานก็ได้ ครับ อ่ะ โอเคครับ วันนี้ฟังเราได้อะไรบ้างครับ
งั้นใหม่ขออนุญาตแชร์ก่อนนะคะหลวงพี่
ได้เลยครับ
ค่ะสิ่งที่ใหม่ฟังเช้านี้ค่ะเราได้ตกผลึกจากการฟังหลวงพี่เมื่อสักครู่นี้นะคะก็คือธรรมชาติของเราอ่ะมักจะชอบเปรียบเทียบเพื่อที่จะได้รู้สึกว่าเฮ้ยเรายังคงได้รับความสนใจอยู่นะเพื่อให้มั่นใจว่าเราจะรอดเราจะมีชีวิตรอดได้หรือว่า เราจะรู้ว่าเราได้รับการยอมรับแล้วเราจะไม่ตายเราจะไม่ถูกทอดทิ้งนะคะทั้งหมดนี้มันเป็นสัญชาตญาณที่ออกมาจากความกลัว ดังนั้นการคอยเปรียบเทียบก็เลยเป็นการทำลายศรัทธาและอารมณ์ของเราเพราะว่ามันทำให้เราติดอยู่กับความรู้สึกดีหรือว่าความรู้สึกด้อยจากความถือตัวหรือบางครั้งมันก็จะทำให้เราเนี่ยมัวแต่แสวงหาการยอมรับจากคนอื่นมากกว่าที่จะยอมรับแล้วก็มองเห็นจุดยืนของตัวเองก็สิ่งที่สำคัญเลยก็เลยอยากให้เราเนี่ยกลับมาอยู่กับตัวเราเองนะคะแล้วก็เห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามมันเป็นเพียงแค่เรื่องที่ให้เราเรียนรู้เรื่องที่ดีก็ได้เรียนรู้ว่าเอ้ยวันนี้เราทำอะไรได้ดีนะก็ขอบคุณตัวเองเห็นคุณค่าแล้วก็ยอมรับโอบรับมันไว้แต่ไม่ต้องไปเปรียบเทียบว่าเราดีกว่าใครหรือว่าใครดีกว่าเราก็แค่รู้ว่ามันเป็นเช่นนั้นเองมันก็เป็นแค่สิ่งที่เกิดขึ้น เข้าใจแล้วก็ไม่ต้องไปเปรียบเทียบค่ะ
ครับ ดีครับ แค่เข้าใจ ยิ่งจริงๆยิ่งขอบคุณนะ ยิ่งขอบคุณ ยิ่งทำให้เราทั้งไม่เปรียบเทียบแล้วก็เคารพ และถ้าเขาจะกลั่นแกล้งทำร้ายเรา เราขอบคุณเขาได้ คือการอาฆาตทำให้เรายิ่งไม่อยู่ในลู่ของตัวเองนะ ดีครับ เคยเปรียบเทียบแล้วเกิดทำร้ายอารมณ์ของตนเองมากนะ มากนะ สิ่งที่เข้ามาในชีวิตคือสิ่งที่เราเรียนรู้ได้เสมอ และมันขอบคุณได้เสมอ ดีมากเลยครับ มีใครได้อะไรอีกไหมครับ สามารถแชร์ได้พิมพ์ได้นะครับ ตอนฟังนี้เราได้อะไรบ้าง
ค่ะก็เสริมจากของคุณใหม่อะนะคะก็ที่ได้ก็คือเทคนิคเนี่ยถ้าเกิดมันมีความรู้สึกเปรียบเทียบหรือความรู้สึกอิจฉาเกิดขึ้นในใจเนี่ยให้เราจับดีก่อนเลยนะคะคือมองข้อดีให้ออกแล้วก็ขอบคุณอย่างที่หลวงพี่บอกเมื่อกี้ค่ะก็จะสามารถช่วยให้คลายจากความรู้สึกนั้นได้ค่ะ
ครับ โอเค ดีครับ ดีครับ
โอเค
โอเคครับ เชิญเลย มีใคร
อ่า
มีใครมีคำถามไหมครับ
นมัสการพระอาจารย์นะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้การขออนุญาตรับคำถามให้นะคะ ตอนนี้ยังไม่มีคำถามเข้ามา
ได้เลยครับ
การขอถามคนแรกเลยค่ะ
ครับ
ทีนี้ถ้าเราเริ่มรู้ตัวแล้วว่าเราแบบเริ่มเปรียบเทียบกับคนอื่น แบบเราจะเห็นโพสต์ใน Facebook แล้วเราเห็นแบบเพื่อนเหมือนได้ดีกว่าเรา แล้วเราเริ่มรู้สึกแบบนิดๆในใจอย่างเงี้ยค่ะ หลวงพี่พอจะมีขั้นตอนแนะนำไหมว่าเราจะจัดการกับความรู้สึกนี้ยังไงดีค่ะ
อะไรในเขาที่เราอยากได้ ฉะนั้นพี่จะถามพี่ถามว่าที่เปรียบเทียบเราอยากได้อะไรจากเขานะ อยากได้ไปเพื่ออะไรนะ เราอยากได้ คนไลค์เยอะเขาเป็นคนสนใจ อ๋อเขาเป็นคนสนใจมากกว่าเรานะ เราอยากได้ไปเพื่ออะไรนะ เรากำลังลดคุณค่าอะไรตัวเองอยู่ตอนที่เราเห็น คือ เป็นเรื่องน่าตลกทีเดียวนะ ตอนเรายังไม่เห็นคนอื่นดีกว่า เรามีคุณค่าเต็มเปี่ยม เราเห็นคนอื่นดีกว่า เรารู้สึกเราคุณค่าเราลดลง
อืม
แล้วเราก็จะเห็นว่า เห็นว่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ อ๋อ มันรู้สึกแบบนี้ เออ อ๋อ มันออกมาแบบนี้ เราก็จะสามารถ เออ เราก็จะสามารถเห็น ทำความเข้าใจ เราก็จะสามารถ ค่อยๆเข้าใจได้ว่า อ๋อ ความรู้สึกของเราอะ เรากำลังลดคุณค่าตัวเองนะ งั้นเราก็เห็นคุณค่าตัวเอง แล้วก็ขอบคุณชื่นชมเขาว่าเขาดียังไง อยากดียังไงก็เอาไปเอาพัฒนาไป ไม่ต้องเอาเขาเป็นแรงบันดาลใจนะ แค่เห็นขอบคุณ เดี๋ยวแรงบันดาลใจในตัวเองมันออกมาเองครับ
ก็คือเหมือนให้ฝึกว่ารู้สึกขอบคุณเขาได้ยังไงบ้างแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แต่ก่อนขอบคุณเขาเราต้องเห็นก่อนว่าใจเรามันเป็นยังไง
อืม
ครับ
โอเคค่ะ มีคำถามค่ะ
ใช่
โอ
ครับ
มีคำถามแรกเข้ามาแล้วนะคะ พ่อแม่เปรียบเทียบรักลูกเท่ากันไหมคะ
พ่อแม่เปรียบเทียบ รักลูกเท่ากันไหม เอาจริงหลวงพี่คิดว่าความรักที่มีต่อลูก มันเท่ากัน แต่ความถูกใจแล้วอยากเข้าใกล้มันไม่เท่ากัน เราก็ต้องยอมรับนะ รักคืออย่างงี้ฮะ